สวัสดีค่ะ ปวีณานะคะ พยาบาลจากคลินิกเบาหวานนะคะ วันนี้เราจะมีคำแนะนำนะคะ ให้คนไข้นะคะ ในกลุ่มเบาหวาน แล้วก็คนไข้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงของเรานะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าโรคเบาหวานเนี่ย มีโรคแทรกซ้อนเยอะมาก ถ้าเราคุมระดับน้ำตาลเราไม่ดีนะคะ เช่นมาทีไรน้ำตาลก็ สองร้อย สองร้อย สูงตลอดนะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมานะคะเช่นเบาหวานขึ้นตานะคะ เบาหวานลงไต หรือว่าเป็นอัมพาต เป็นอัมพฤกษ์นะคะ บางคนอาจจะมีทางเรื่องทางเดินปัสสาวะด้วยก็ได้นะคะ อาจจะกลั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่นะคะ อันนี้คือภาวะแทรกซ้อนในคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ถ้าเราคุมระดับน้ำตาลเราไม่ดี ภาวะแทรกซ้อนพวกนี้จะมาเร็วขึ้นนะคะ อย่างที่เราทราบกันว่าอย่างเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดนะคะ ฉะนั้นหลอดเลือดทั่วร่างกายเลยนะคะ จะทำให้มีภาวะแทรกซ้อนทำให้ระบบการทำงานของเราเนี่ยผิดปกตินะคะ อย่างที่เรารู้ว่าเบาหวานเนี่ยไม่ได้มาโรคเดียวนะคะ ก็จะมีความดันโลหิตสูงตามมา มีไขมันในเลือดสูงตามมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำให้เราเกิดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นมานะคะ เราก็จะให้คำแนะนำอยู่สามเรื่องนะคะ หนึ่งในเรื่องเบาหวานเรื่องอาหารนะคะ อย่างที่เราทราบว่าอาหารเนี่ยทานอะไรเข้าไปก็จะไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มข้าวแป้งนะคะ สองก็คือจะพูดเรื่องยานะคะ โดยเภสัชกรนะคะ เพราะบางท่านเนี่ยชอบลืมทานยาบ่อยมากนะคะ ลืมทานยาทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามเรื่องการออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายอย่างที่เราทราบบางคนเนี่ยออกกำลังกายนอกสถานที่ได้ก็ดี หรือว่าถ้าบางท่านอยู่ที่บ้านก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดเรานะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากอาหารก่อนละกันนะคะ เรื่องแรกนะคะ
สวัสดีค่ะ การรักษาเบาหวานนะคะ นอกจากรักษาด้วยยาแล้วนะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็สำคัญนะคะ ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ก็ประกอบด้วย สาม อ กับ สอง ส นะคะ อ ที่หนึ่งก็คืออาหาร อ ที่สอง ออกกำลังกาย อ ที่สาม ก็คืออารมณ์นะคะ สที่หนึ่งก็คือไม่สูบบุหรี่นะคะ สที่สองก็คือไม่ดื่มสุรานะคะ อาหารนะคะสำหรับอาหารเนี่ย สำหรับอาหารสำหรับคนไข้เบาหวานนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คืออาหารสุขภาพนะคะ ไม่แตกต่างจากคนทั่วไปนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องหลีกเลี่ยงบางอย่างที่ทำให้น้ำตาลในเลือดเราขึ้นสูงนะคะ ในการทานก็คือ หนึ่ง เราทานให้ครบนะคะ ครบยังไงครบห้าหมู่นะคะ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะ อาหารแบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆนะคะ หมู่ที่หนึ่งก็จะเป็นพวกข้าวแป้งนะคะ ข้าวและผลิตภัณฑ์จากแป้งนะคะ พวกนี้จะให้พลังงานและสารอาหารที่เราเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของพลังงานทั้งหมดนะคะ ถ้าจะทานให้ทานเป็นพวก ข้าวกล้องนะคะหรือว่าเป็นพวกขนมปังโฮลวีตนะคะเพราะพวกนี้เนี่ยมีใยอาหารสูงนะคะผ่านการขัดสีน้อยนะคะทำให้เนี่ยทานแล้วรู้สึกจะอิ่มท้องนะคะแล้วก็ทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีกว่านะคะสำหรับหมู่ที่สองนะคะเนื้อสัตว์นะคะพวกนี้ก็จะให้โปรตีนนะคะโปรตีนนอกจากมาจากเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยยังมาจากพวกธัญพืชด้วยนะคะโปรตีนก็จะช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะคะ ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะโปรตีนก็จะมาจากพืชและสัตว์อย่างที่ทราบแล้วนะคะสำหรับต่อไปก็จะเป็นพวกผักนะคะผักก็จะมีวิตามินเกลือแร่ต่างๆนอกจากนั้นก็ยังมีใยอาหารนะคะตัวใยอาหารนะคะจะช่วยในการดูดซับไขมันดูดซับน้ำตาลแล้วก็พวกสารพิษตกค้างต่างๆในลำไส้นะคะ การที่เราจะทำให้ใยอาหารทำหน้าที่ได้ดีนะคะเราก็ต้องใช้น้ำในเป็นตัวช่วยนะคะดังนั้นเนี่ยในหนึ่งวันนะคะเราควรดื่มน้ำสะอาดนะคะวันละ หกถึงแปด แก้วนะคะสำหรับผลไม้นะคะผลไม้เนี่ยถามว่าคนไข้เบาหวานทานผลไม้ได้ไหมทานได้นะคะเพียงแต่ว่า ทานผลไม้ที่หวานน้อยนะคะแล้วก็ทานในปริมาณที่จำกัดนะคะผลไม้ก็เหมือนกันนะคะมีใยอาหารมีใยอาหารมีเกลือแร่แล้วก็วิตามินต่างๆเหมือนกันนะคะสำหรับไขมันนะคะ ไขมันนะคะร่างกายต้องการไขมันอยู่แล้วนะคะช่วยดูดซับวิตามินต่างๆพวก เอ ดี อี เค นะคะวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะไขมันนี่ก็ต้องระวังนะคะ คนไข้เบาหวานจะมีโรคร่วมอยู่แล้วนะคะพวกไขมันในเลือดสูงนะคะดังนั้นนะต้องระวังอาหารหลีกเลี่ยงอาหารพวกที่ทอดในน้ำมันท่วมๆนะคะพวกกะทินะคะเพราะพวกนี้เนี่ยจะมีคอเลสเตอรอลสูงพอคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยก็ทำให้เกิดหลอดเลือดหัวใจตีบได้นะคะไขมันที่ใช้ก็ควรจะเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะซึ่งเป็นไขมันพืชนะคะ ยกเว้นนะคะน้ำมันปาล์มกับน้ำมันมะพร้าวนะคะเป็นกรดไขมันอิ่มตัวนะคะต้องระวังนะคะพวกนี้ค่ะทานให้ครบแล้วนะคะเราทานให้พอกับความต้องการของร่างกายนะคะเราจะรู้ได้ยังไงนะคะก็ดูจากรูปร่างนะคะหรือเราจะใช้น้ำหนักตั้งนะคะแล้วก็หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรกำลังสองนะคะสิบแปดถึง สิบแปดจุดห้าถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ถือว่าปกตินะคะ ยี่สิบสามถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า นี่เริ่มท้วมแล้วค่ะต้องเริ่มมีการควบคุมอาหารมากกว่า ยี่สิบห้า นี่ก็ต้องลดปริมาณและสารอาหารต่างๆลงนะคะเพื่อทำให้เราควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีนะคะเพราะว่าตัวเบาหวานเองเนี่ย อินซูลินที่มีอยู่เนี่ยนะคะถ้าเราน้ำหนักมากเนี่ยทำให้การทำงานของอินซูลินเนี่ยได้น้อยลงนะคะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยควบคุมได้ยากขึ้นนะคะอีกอันนึงนะคะเราทานให้ครบเราทานให้พอแล้วนะคะเราก็ ทานให้พอแล้วเราดูจากรูปร่างดูจากน้ำหนักแล้วนะคะอันหนึ่งก็คือความต้องการพลังงานของแต่ละคนนะคะไม่เท่ากันนะคะขึ้นอยู่กับเพศนะคะขึ้นอยู่กับวัยขึ้นอยู่กับกิจกรรมแล้วก็สภาวะของร่างกายในขณะนั้นนะคะความต้องการการบริโภคของคนไทยนะคะในหมู่ข้าวแป้งนะคะหกถึงสิบเอ็ด หกถึงสิบเอ็ดถึงสิบสอง ทัพพีต่อมื้อนะคะทัพพีหนึ่งหมายความว่ายังไงทัพพีหนึ่งหมายความว่าการที่เราใช้ทัพพี ตักข้าวออกมานะคะ ตักให้ร่วนซุยใช้ใช้ทัพพีสำหรับตักข้าวนะคะขูดข้าวให้ซุยแล้วก็ตักขึ้นมาหนึ่งทัพพีหรือประมาณสี่ช้อนโต๊ะนั่นก็คือหนึ่งส่วนนะคะทาน หกถึงสิบสอง ทัพพี ต่อวันนะคะสำหรับเนื้อสัตว์นะคะก็ หกถึงสิบสอง ช้อนโต๊ะนะคะต่อวันหนึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณเอ่ออย่างเช่นเนื้อปลาทูหนึ่งตัวนะคะปลาทูหนึ่งตัวก็ประมาณสองช้อนโต๊ะก็คือหนึ่งส่วนนะคะ กุ้ง หกถึงแปด ตัวก็หนึ่งส่วนนะคะลักษณะนี้ก็คือสอง หนึ่งส่วน ต่อมื้อนะคะสำหรับผักนะคะให้ทาน สี่ถึงห้า นะคะมื้อเออต่อวัน สี่ถึงห้า ทัพพีต่อวันนะคะ ผลไม้เบาหวานนะคะเราให้ทานแค่ สองถึงสาม ส่วนนะคะ ต่อวันนะคะอย่างเช่นส้มนะคะส้มก็ประมาณส้มโอประมาณสองกลีบนะคะก็คือหนึ่งส่วนนะคะชมพู่สองลูก สองถึงสาม ลูกก็คือหนึ่งส่วนนะคะ มะละกอนะคะหวานถามว่ามะละกอทานได้ไหมทานได้นะคะแต่ละทานทานได้ประมาณ หกถึงแปด ชิ้นพอคำเท่านั้นเองนะคะเพราะว่ามีความหวานมากกว่านะคะกล้วยนะคะส่วนใหญ่ผู้ใหญ่จะชอบทานกล้วยนะคะกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ประมาณหนึ่งลูกก็คือหนึ่งส่วนถ้าเป็นกล้วยหอมนะคะก็ประมาณเศษสามส่วนสี่ลูกนะคะก็คือประมาณหนึ่งส่วนนะคะ ค่ะแล้วก็นมนะคะนมให้ทาน หนึ่งถึงสอง ส่วนนะคะส่วนหนึ่งก็ประมาณหนึ่งกล่องเท่านี้นะคะทานก็ควรจะเป็นพวกประเภทนม low fat หรือ fat ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเบาหวานมีไขมันร่วมด้วยนะคะก็ต้องระวังตรงนี้นะคะ ค่ะการรับประทานอาหารนะคะรับประทานให้หลากหลายนะคะเพื่อให้ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะลดการสะสมของสารพิษต่างๆนะคะอย่างเช่นปลาทูนะคะกระทรวงสาธารณสุขเคยตรวจพบสารตะกั่วในปลาทูนะคะเนื่องจากว่าการ หีบห่อนะคะใช้ หนังสือพิมพ์นะคะซึ่งตัวอักษรเนี่ยจะมีสารตะกั่วปนเปื้อนนะคะอันนี้ก็คืออันนึงที่ว่าเราทานอาหารให้หลากหลายเพื่อลดการปนเปื้อนของสารต่างๆนอกจากนั้นเนี่ย ทานเพื่อให้ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนอย่างเช่นในพวกปลาทะเลนะคะเนื้อสัตว์เนี่ยมีโปรตีนอยู่แล้วนะคะแต่สำหรับปลาทะเลเนี่ยก็จะมีกรดโอเมก้าทรีนะคะในปลาทะเลนอกจากนั้นเนี่ยในปลาน้ำจืดนะคะบางชนิดอย่างเช่นปลาช่อนปลาสวายก็มีกรดโอเมก้าทรีเหมือนกันตัวโอเมก้าทรีเนี่ยจะช่วยป้องกันความจำเสื่อมในผู้สูงอายุนะคะลดความเสี่ยง หลอดเลือดหัวใจตีบนะคะก็คือการรับประทานอาหารอาหารที่หลากหลายนะคะเพื่อลดความเสี่ยงต่างๆได้รับอาหารที่ครบถ้วนนะคะทีนี้ทานหลากหลายแล้วนะคะเราก็ต้องทานให้ครบทั้งสามมื้อนะคะไม่เว้นมื้อใดมื้อหนึ่งนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดเรารับประทานยาเบาหวานนะคะแล้วมื้อนั้นเรางดอาหารนะคะก็จะทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำซึ่งจะเป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ หลีกเลี่ยงค่ะอีกอันนึงที่สำคัญก็คือการหลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้น้ำตาลในเลือดเราขึ้นสูงนะคะพวกนี้ก็ได้แก่พวกน้ำตาลน้ำผึ้งน้ำผลไม้ต่างๆนะคะเพราะน้ำผลไม้หนึ่งแก้วเนี่ย เราใช้ปริมาณผลไม้มากนะคะอย่างเช่นน้ำส้มคั้นหนึ่งแก้วเราใช้ส้ม สามถึงสี่ ลูกนะคะแต่สำหรับผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยส้มเราทานให้แค่ได้ส่วนเดียวก็คือหนึ่งลูกต่อมื้อเท่านั้นเองนะคะนอกจากนั้นน้ำผลไม้ยังไม่มีใยอาหารด้วยนะคะตัวใยอาหารที่เราเราทราบกันอยู่แล้วว่าช่วยในการที่ดูดซับสารอาหารต่างๆดูดซับไขมันนะคะดูดซับสารตกค้างนะคะแล้วก็ดูดซึมน้ำตาลในลำไส้นะคะทำให้เราควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดได้ดีนะคะทีนี้ เราก็ต้องดูนะคะดูในการซื้ออาหารเราก็ต้องเลือกดูนะคะดูฉลากโภชนาการด้วยนะคะฉลากโภชนาเอ่อฉลากโภชนาการเนี่ยดูเพื่อที่จะเปรียบเทียบนะคะระหว่างอาหารชนิดเดียวกันนะคะดูว่าชนิดไหนเนี่ยประกอบด้วยสารอาหารอะไรอะไรบ้างนะคะอันไหนที่ให้พลังงานน้อยไขมันน้อยนะคะน้ำตาลน้อยก็เลือกผลิตภัณฑ์ชนิดนั้นนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้ว น้ำ เอ๊ะแล้วโยเกิร์ตล่ะถ้าจะทานโยเกิร์ตหรือว่านมเปรี้ยวจะทานตัวไหนดีนะคะ นมเปรี้ยวเนี่ยนะคะมีปริมาณนมก็น้อยนะคะ น้ำตาลปริมาณที่มากกว่านะคะถ้าเกิดจะทานก็ให้เลือกทานเป็นโยเกิร์ตจะดีกว่านะคะเพราะตัวโยเกิร์ตเนี่ยจะมีปริมาณน้ำตาลน้อยกว่านะคะ แล้วก็มีปริมาณนมที่มากกว่าด้วยนะคะและถ้าเกิดจะให้ดีก็จะเป็นโยเกิร์ตเป็นประเภทชนิดธรรมชาตินะคะไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะจะดีต่อสุขภาพนะคะการเลือกแล้วนะคะเลือกดูเลือกซื้อนะคะดูฉลากโภชนาการแล้วนะคะอีกอันที่สำคัญก็คือการใช้อาหารแลกเปลี่ยนนะคะอาหารแลกเปลี่ยนก็คืออาหารที่เขาจัดไว้นะคะในหมู่เดียวกันอาหารชนิดนั้นๆจะมีคุณค่าคุณค่าและสารอาหารใกล้เคียงกันนะคะอย่างเช่นในหมู่ข้าวแป้งนะคะ อย่างเช่นข้าวหนึ่งทัพพีนะคะก็เท่ากับขนมปังหนึ่งแผ่นนะคะ ถ้าเรารับประทานข้าวถ้าเรารับประทานแซนด์วิชนะคะสามแผ่นนะคะเราก็มื้อนั้นเราก็ไม่ทานข้าวแล้วลักษณะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยอาหารแลกเปลี่ยนเขาจะแบ่งออกมาเป็นนมออกมาแยกต่างหากเป็นอีกหนึ่งหมู่นะคะเนื่องจากว่าตัวนมมีคาร์โบไฮเดรตนะคะ อย่างเช่นนมและผลิตภัณฑ์นมนะคะถ้าเราทานนมวันละสองกล่องนะคะถ้าเราทานโยเกิร์ตไปแล้ววันนั้นเราก็ทานนมได้อีกหนึ่งกล่องนะคะลักษณะนี้ก็คือการใช้อาหารแลกเปลี่ยนกันนะคะเพื่อให้ได้รับปริมาณที่สารอาหารเพียงพอกับความต้องการของร่างกายนะคะไม่มากหรือว่าไม่น้อยเกินไปนะคะก็หวังว่าทุกท่านที่ได้ฟังนะคะคงจะนำคำแนะนำนะคะที่ได้รับวันนี้นะคะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีและชีวิตที่ยืนยาวค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมเภสัชกรธนวัฒน์นะครับตัวแทนฝ่ายเภสัชกรรมนะครับจะมาพูดถึงเรื่องของยาเบาหวานนะครับซึ่งยาเบาหวานเนี่ยเป็นยาที่คนไข้มักจะลืมนะครับทำความรู้จักยาเบาหวานกันก่อนนะครับจะแบ่งง่ายๆให้คนไข้เข้าใจง่ายๆคือเป็นก่อนอาหารและหลังอาหารละกันนะครับซึ่งยาก่อนอาหารนะครับหน้าตาส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับซึ่งยาเบาหวานกลุ่มนี้ต้องกินก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งการก่อนอาหารชั่วโมงนะครับเพื่อยาจะได้ไปออกฤทธิ์ในการสร้างอินซูลิน นะครับซึ่งคนไข้ถ้าเลย จะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะครับทำให้เกิดภาวะน้ำตาลตกนะครับซึ่งเราไม่อยากให้เกิดตรงนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งคนไข้เบาหวานส่วนใหญ่เป็นคนสูงอายุนะครับถ้าการน้ำตาลตกคือหน้ามืดใจสั่นเวียนหัว นะครับแล้วถ้าเกิดเวียนหัวแล้วก็หกล้มก็จะมีเรื่องกระดูกตามมาด้วย นะครับซึ่งแนะนำว่าให้จดด้วยนะครับว่าทานไปเวลาไหนนะครับจะได้เป็นการบอกเลยว่าครึ่งชั่วโมงแน่ๆนะครับอีกอย่างหนึ่งยากลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็คือยาก่อนอาหารนะครับซึ่งหน้าตาหลังอาหารโทษทีนะครับหลังอาหารจะเป็นกลุ่มนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่คนไข้มักจะบ่นว่าไม่สบายท้อง นะครับซึ่ง ทำไมถึงเกิด นะครับต้องแจ้งก่อนว่าเป็นผลข้างเคียงนะครับไม่ใช่การแพ้ยานะครับเพราะบางท่านเนี่ยเดี๋ยวจะตกใจซะก่อน นะครับเพราะกลุ่มพวกนี้เนี่ยมักจะ ลดการดูดซึมแป้งในลำไส้นะครับแล้วก็เพิ่มฤทธิ์อินซูลินที่สร้างออกมานะครับซึ่งการลดการดูดซึมของแป้งนี่แหละครับทำให้เกิดแก๊สเพราะว่าเมื่อแป้งไม่ถูกดูดซึมแบคทีเรียในลำไส้ก็จะเป็นก็จะหมักให้เกิดแก๊สนะครับซึ่งอาจจะไม่เกิดกับทุกคนก็ได้นะครับแล้วก็เป็นแค่ช่วงแรกของการทานยาไม่ต้องตกใจ นะครับทีนี้ในส่วนของการลืมกินยานะครับลืมกินยาจะทำยังไง นะครับหลักหลักของการลืมทานยาส่วนใหญ่จะใช้วิธีนี้คือ นึกขึ้นได้กินเมื่อนั้นนะครับ นึกขึ้นได้ทานเมื่อนั้นไม่ติดต่อมื้อต่อไปไม่เพิ่มขนาดเป็นสองเท่า ยกตัวอย่างนะครับถ้าปกติคนไข้กินเช้าเม็ดเย็นเม็ด นะครับเช้าลืมรีบออกจากบ้านนะครับยาไม่ได้พกไปกลับมากินที่บ้านหนึ่งเม็ดตอนเย็น นะครับแต่ถ้ามีการพกไปพกติดตัวด้วยก็กินตอนเที่ยงไปหนึ่งเม็ดนะครับคร่าวๆอย่างนี้นะครับและอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดกินข้าวไม่ได้เช่นมีอาการเช่นโรคบางอย่างกินแล้วก็อาเจียนหรือว่าท้องเสียอยู่ดีนะครับพวกนี้เนี่ย แนะนำให้มาปรึกษาแพทย์เลยดีกว่านะครับเพราะการที่กินยา ฝืนกินยาเข้าไปเนี่ยโอกาสที่ความดันตกก็มีน้ำตาลเลยเลือดตกก็มีนะครับนะแพทย์จะเป็นคนตอบได้ชัดเจนกว่าว่าจะหยุดยาหรือต้องเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดกินได้เยอะเช่นไปกินโต๊ะจีนมาเมื่อคืนกลัวว่าน้ำตาลจะขึ้นนะครับทำยังไงเพิ่มเลยได้ไหม ไม่แนะนำนะครับเพราะการเพิ่มการ เพิ่มยาเองเนี่ยเสี่ยงต่อการน้ำตาลตกสูง นะครับให้ใช้วิธีของนักโภชนาการคือการใช้อาหารแลกเปลี่ยนกินมื้อนี้แป้งเยอะมื้อหน้าก็ต้องแป้งน้อยนะครับนะทีนี้การเก็บรักษายานะครับเพราะยาเบาหวานเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้มักจะได้เป็นเดือนหรือสองเดือนหรือสามเดือนนะครับหลักการของการเก็บยาก็คือเหมือนกันไม่ร้อนไม่ชื้นพ้นมือเด็กไม่โดนแสงนะครับ ไม่ชื้นไม่ต้องเก็บตู้เย็นนะครับและในกรณีคนไข้ที่แบ่งเป็นล็อกๆเพื่อความสะดวกเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน นะครับแนะนำว่าตัดฟอยล์แล้วเก็บนะครับไม่มีการแกะจากฟอยล์นะครับเพราะปกติฟอยล์จะเป็นตัวกันความชื้นได้ดีนะครับ ถ้าต้องกินหักครึ่ง แนะนำว่าหัก ครึ่งเมื่อทานเท่านั้นนะครับเพราะปกติเม็ดยาจะมีการเคลือบกันความชื้นด้วยฟิล์มระดับหนึ่งนะครับถ้าหักปุ๊บตรงที่หัก จะทำให้สัมผัสความชื้นง่ายขึ้นนะครับในกรณีไม่ร้อน ยาเก็บที่บ้านเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงนะครับแต่บางท่านต้องไปเที่ยวหรือเดินทางแนะนำให้พกกระเป๋าติดตัว นะครับ ถ้าหนึ่งจะได้ไม่หายด้วยสองกระเป๋าเสื้อผ้าอยู่หลังรถจะร้อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือบางท่านห่วงว่ากินยานานๆจะเป็นอะไรไหมนะครับถ้าไม่กินจะจะน่าเป็นห่วงกว่านะครับเพราะหนึ่งเบาหวานขึ้นตาเบาหวานลงไตได้ นะครับยังไงยาต้องกินคู่กับอาหารที่ต้องควบคุมด้วยนะครับยังไงต้องฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกนภาแสงสุริยาโชตินะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องของการออกกำลังกายในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันว่าทำไมเราถึงมีความจำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายหรือว่าบริหารเท้านะคะ โดยเฉพาะ นะคะ เพราะว่าลักษณะเลือดของเราอะค่ะ จะมีปริมาณน้ำตาลสูงมากกว่าปกตินะคะทำให้ไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าอะค่ะ ได้น้อยลงนะคะ กล้ามเนื้อก็เลยได้รับสารอาหารแล้วก็ออกซิเจนลดลงไปด้วย อาจจะทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อตายหรือว่ากล้ามเนื้อฝ่อลีบตามมาในอนาคตนะคะ หรือหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ บางคนก็ ปลายประสาทนะคะ เกิดการอักเสบนะคะ ก็ทำให้การรับรู้ความรู้สึกนะคะ ลดลงเวลาที่เราเดินไปไหนมาไหนนะคะ เกิดสมมติว่าเราเดินไปเหยียบสิ่งของ หรือว่ามีตัวอะไรมากัดเท้าเรานะคะ เราจะไม่รู้สึกตัวนะคะ พอปล่อยไปนานๆเข้ามันก็จะเกิดการติดเชื้อขึ้นมาได้นะคะ เราก็เลยต้องมีการบริหารนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเท้าเพื่อเพิ่มการไหลเวียนเลือดให้มากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ โอเคค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ให้เราหาเก้าอี้ที่มีพนักพิงนะคะ เพื่อป้องกันการล้ม ค่ะ โดยที่เรานะคะจะเหยียดเท้าออกมาสองข้าง กระดิกปลายนิ้วเท้าประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ค่ะ หรือว่าเราอาจจะใช้ผ้าขนหนูนะคะ วางไว้ที่พื้นและใช้เท้าของเราสองข้าง ขยุ้มผ้าขนหนูนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นความรู้สึกที่ฝ่าเท้าแล้วก็ส่งเลือดไปเลี้ยงที่ปลายนิ้วเท้าได้มากขึ้น ค่ะ ท่าต่อมานะคะ เหยียดขาออกมาสองข้างเช่นเดียวกัน สองข้าง และก็กระดกข้อเท้าขึ้น เหยียดให้สุดนะคะ ขึ้นให้สุด ลงให้สุดนะคะ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง นี่ค่ะ ท่าต่อมานะคะ วางขาลงกับพื้น เตะขาซ้ายขวา สลับกันช้าๆนะคะ โดยที่ท่านี้ให้ทำช้าๆนะคะ อย่าทำเร็วหรือว่าแรง เพราะว่าอาจทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมตามมาได้ ค่ะ ท่าต่อมานะคะ วางขาลงกับพื้น งอเข่ายกขึ้นตรงๆ ทีละข้างนะคะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง เมื่อครบให้เปลี่ยนเป็นอีกข้างหนึ่ง โดยที่ในท่านี้นะคะ ใครที่เคยมีประวัติข้อสะโพกเสื่อมหัก หรือว่าเคยสะโพกหลุดมานะคะ ให้ทำเตี้ยๆ เพราะว่าเกิดทำสูงเกินไปอาจจะสะเทือนทำให้สะโพกเกิดการหักหรือว่าหลุดซ้ำได้นะคะ โอเคค่ะ ท่าต่อมาเป็นท่ายืนนะคะ ท่ายืนก็ให้เราหาเก้าอี้จับเหมือนกันนะคะ ค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ยืนเขย่งส้นเท้าขึ้น สิบถึงยี่สิบ ครั้งเช่นเดียวกัน ค่ะ ท่าที่สองนะคะ ยืนย่ำเท้าอยู่กับที่ โดยที่ขาไม่ต้องยกสูงมาก และท่าสุดท้ายนะคะ ให้ยืนตัวให้ตรง และกางขาออกด้านข้างให้เท้าลอยจากพื้นขึ้นมานะคะ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง เมื่อครบให้เปลี่ยนเป็นอีกข้างหนึ่งนะคะ โอเค นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่ได้เป็นเบาหวานอย่างเดียวนะคะ มักจะมีพวกความดันไขมันหัวใจร่วมด้วยนะคะ แล้วก็พออายุมากขึ้นกิจกรรมต่างๆ ก็จะลดลงนะคะ ทำให้เกิดภาวะข้อไหล่ติดได้ หรือบางคนมีภาวะเหนื่อยหอบง่ายนะคะ ขึ้นลงบันไดเพียงชั้นเดียวก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ หรือว่าทำงานบ้านไม่ถึง ห้า นาทีก็เหนื่อยแล้วนะคะ เราก็จะมาฝึกบริหารการหายใจร่วมด้วย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการ บริหารข้อไหล่ก่อนนะคะ โดยเวลาบริหารข้อไหล่นะคะ ให้เรายกแขนขึ้นตรงๆ โดยที่ฝ่ามือหันเข้าหาลำตัว นะคะ ช้าๆ ขึ้นให้สุด แล้วก็ลง ค่ะแล้วก็ขึ้นใหม่ สิบถึงยี่สิบ ครั้งเช่นเดียวกันนะคะอย่าพยายามเหวี่ยงนะคะเพราะบางคนมีภาวะข้อไหล่ติดหรือว่าหัวไหล่ตึงอะค่ะก็พยายามที่จะเหวี่ยงอาจจะทำให้เกิดเอ็นอักเสบเพิ่มขึ้นได้ ค่ะ ท่าต่อมานะคะให้เราใช้มือข้างหนึ่งนะคะแตะไหล่ด้านตรงข้าม และสลับกลับมาแตะด้านตัวเอง โดยที่ให้เหยียดศอกไปให้ให้สุดนะคะ สิบถึงยี่สิบ ครั้งเช่นเดียวกัน เมื่อครบนะคะก็เปลี่ยนเป็นอีกข้างหนึ่ง ค่ะ ต่อมานะคะในการฝึกการหายใจให้เราหายใจเข้าทางจมูกนะคะแต่เวลาออกให้เราเป่าออกทางปากช้าๆโดยที่ตอนเป่าออกค่ะให้นานกว่าตอนหายใจเข้านะคะหายใจเข้าทางจมูกค่ะสูด เป่าออกยาวๆดีค่ะหายใจเข้าทางจมูกสูดเป่าออกยาวๆนะคะในผู้ที่ยังไม่เคยฝึกการหายใจนะคะให้เราเริ่มจากห้าครั้งก่อนนะคะอย่าเริ่มโดยที่จำนวนเยอะๆเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดภาวะหน้ามืดได้ทีนี้เราจะเอาสองอย่างมารวมกันนะคะโดยที่เราจะหายใจเข้าและยกแขนขึ้น หายใจเข้านะคะสูดเป่าออกยาวๆค่ะ หายใจเข้าสูด เป่าออกยาวๆค่ะที่เรานำสองอย่างมารวมกันนะคะเพื่อที่ว่า ปริมาตรปอดอะค่ะจะมีการขยายตัวมากขึ้นแล้วก็ทำให้แก๊สอะค่ะเข้าไปในปอดได้มากขึ้นนะคะเราก็จะมีอากาศมากขึ้นออกซิเจนมากขึ้นนะคะเราก็จะเหนื่อยน้อยลงค่ะทีนี้นะคะก่อนที่เราจะออกกำลังกายหรือว่าจะไปเล่นกีฬาทำกิจกรรมต่างๆที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆนะคะแนะนำว่าให้เรา ตรวจระดับน้ำตาลในเลือดก่อนนะคะว่ามันค่อนข้างต่ำอยู่หรือเปล่านะคะหนับในที่นี้ก็คือประมาณเจ็ดสิบถ้าเกิดว่าน้ำตาลนะคะมันค่อนข้างต่ำให้เราจิบน้ำหวานหรือว่าทานของว่างค่ะเข้าไปก่อนนะคะโดยที่ น้ำหวานหนึ่งช้อนกับน้ำครึ่งแก้วนะคะหรือว่า ไม่มีน้ำหวานก็เป็นของว่างก็ได้นะคะเพื่อป้องกันน้ำตาลในเลือดตกขณะออกกำลังกายแต่ถ้าสมมติว่าเราออกไปข้างนอกแล้วนะคะเกิดภาวะน้ำตาลตกนะคะออกกำลังกายอยู่หรือว่าเล่นกีฬาอยู่นะคะแล้วเกิดภาวะน้ำตาลตกก็ให้เราอมลูกอมหนึ่งเม็ดนะคะเพื่อให้น้ำตาลซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ทันนะคะทีนี้นะคะเวลาที่เราไปข้างนอกแนะนำอย่างหนึ่งเรื่องของถุงเท้าแล้วก็รองเท้านะคะถ้าเป็นไปได้ให้เราสวมถุงเท้าเพราะว่าถุงเท้ามันจะเป็นตัวหนึ่งนะคะที่ช่วยป้องกันการเสียดสีระหว่างเท้ากับรองเท้าของเรานะคะส่วนรองเท้าอะค่ะถ้าเป็นไปได้ให้เราสวมรองเท้าที่หุ้มส้นหุ้มปลายค่ะจะดีกว่านะคะเพราะว่าเวลาที่เราเดินไปไหนมาไหนเกิดสมมติว่าเราเดินเราระวังตัวเราเองค่ะแต่ว่าคนอื่นอาจจะมาเหยียบเท้าเราหรือว่าทำของหล่นใส่เท้าเรานะคะอาจจะทำให้เกิดแผลขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือเราป้องกันตัวเราเองไว้ก่อนนะคะโดยการสวมรองเท้าที่ห่อหุ้มส้นเท้าแล้วก็ปลายเท้าให้มิดชิดนะคะส่วนรองเท้าพวกรองเท้าแตะหูคีบหูหนีบทั้งหลายนะคะให้หลีกเลี่ยงเพราะว่า การที่เราใส่รองเท้าที่มีลักษณะเหล่านี้ค่ะจะเกิดการกดทับโดยเฉพาะที่เป็นรองเท้า หูหนีบอะค่ะมันจะไปกดส่วนที่เป็นร่องนิ้วเท้านะคะทำให้เลือดไม่สามารถมาเลี้ยงได้นะคะและเกิดส่วนนี้มันเป็นแผลเกิดขึ้นก็จะหายยากกว่าส่วนอื่นๆด้วยนะคะเพราะว่าอากาศส่วนนี้ไม่ถ่ายเทนะคะทีนี้พอเรากลับถึงบ้านนะคะให้เราตรวจดูรองเท้าของเราทุกครั้งนะคะ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเปลี่ยนรองเท้ามาใหม่ๆนะคะดูว่าตรงพื้นรองเท้าอะค่ะมันมีส่วนไหนที่มันสึกหรือว่ามันยุบลงไปมากกว่าปกติไหมนะคะถ้ามันมีแสดงว่ารองเท้าคู่นั้นอาจจะหลวมหรือว่าใหญ่เกินไปนะคะทำให้เวลาเราเดินนะคะจะมีการเกร็งจิกเท้าแล้วก็ไป ขูดกับพื้นรองเท้าอะค่ะส่วนนั้นมันก็เลยสึกแล้วก็ยุบลงไปนะคะก็คือไม่เหมาะกับเราอาจจะเปลี่ยนให้เป็นคู่ที่กระชับมากขึ้นนะคะทีนี้พอดูรองเท้าเสร็จก็คือให้มาดูเท้าของเราต่อนะคะว่ามันมีแผลหรือว่ามีรอยอะไรไหมนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ดูนะคะแล้วเราปล่อยจนถึงตอนกลางคืนนะคะจะอาบน้ำหรือว่าเข้านอนแล้วอะค่ะเพิ่งจะมาเห็นเท้าอาจจะเกิดการติดเชื้อไปแล้วก็ได้นะคะแล้วก็รักษาไม่ทันเพราะฉะนั้นกลับถึงบ้านก็คือให้เราดูเท้าเลยนะคะถ้ามีแผลเราจะได้ล้างทำความสะอาดได้ทันนะคะ เวลาที่เรา ล้างทำความสะอาดเท้านะคะให้เราล้างผ่านด้วยน้ำเปล่านะคะอย่าเอาเท้าไปแช่ในกระมังที่เป็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะคะเพราะว่าอย่างบางคนเข้าใจว่าการไหลเวียนเลือดนะคะไม่ดีก็เลยเอาเท้าค่ะไปแช่ในกระมังที่เป็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะคะทำให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้นแต่จริงๆแล้วอันนี้ค่ะเป็นข้อห้ามข้อควรระวังอย่างหนึ่งเพราะว่าการรับรู้ความรู้สึกของเราลดลงนะคะถ้าเรา จุ่มเท้าลงไปนะคะแล้วเรารู้สึกอุ่นสบายแต่จริงๆแล้วอาจจะร้อนมากกว่าที่เรารู้สึกนะคะแต่ว่าเรารู้สึกไม่ถึงก็อาจจะทำให้เกิดเป็นแผลติดเชื้อตามมาได้นะคะทีนี้ พอจุ่มเท้านานๆนะคะเท้าของเราก็จะเปื่อยด้วยมันก็ง่ายต่อการฉีกขาดเช่นเดียวกันนะคะพอเราล้างน้ำล้างผ่านด้วยน้ำเปล่าเสร็จนะคะก็ให้เราซับด้วยผ้าขนหนูนะคะแล้วก็ใช้โลชั่นทาเวลาทานะคะก็ให้ทาเฉพาะ ทาได้หมดนะคะยกเว้นตรงง่ามนิ้วเท้านะคะจะหลีกเลี่ยงเพราะว่าจะกลายเป็นจุดที่อับชื้นขึ้นมาแล้วก็เกิดเชื้อราขึ้นมาได้นะคะก็คือให้หลีกเลี่ยงส่วนเล็บนะคะถ้าเป็นไปได้ให้เราตัดตรงๆนะคะเราจะหลีกเลี่ยงการตัดเล็บโค้งตามรูปนิ้วของเรานะคะเพราะว่าโอกาสที่มันจะเข้าไปโดนเนื้อในจมูกเล็บอะค่ะมันก็จะมีได้นะคะแล้วกรรไกรตัดเล็บส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเท่าไหร่นะคะก็หรือว่าอันนึงใช้ทั้งบ้านอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เกิดเชื้อโรคสะสมได้นะคะก็ทำให้เกิดการติดเชื้อขึ้นมาได้นะคะทีนี้นะคะถ้าเกิดสมมติว่าระหว่างวันนะคะเราไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะเราสามารถทำในท่านอนก็ได้นะคะเราจะเข้านอนเราก็กระดิกนิ้วเท้ากระดกข้อเท้านะคะหรือขยับขาไปมาก็ได้นะคะก็สามารถป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่อาจจะตามมาได้เหมือนกันนะคะทีนี้นอกจากที่ออกกำลังกายจะช่วยกระตุ้นเรื่องของการไหลเวียนเลือดแล้วนะคะคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำบ่อยๆอะค่ะสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะเพราะว่าในร่างกายของเราเวลาออกกำลังกายจะมีการดึงน้ำตาลในเลือดไปใช้ นะคะและอย่างหนึ่งก็คือคนที่เป็นเบาหวานนะคะส่วนใหญ่จะไม่ได้เป็นเบาหวานเพียงอย่างเดียวนะคะจะมีพวกเบาหวานความดันไขมันหัวใจนะคะบางคนก็มีความเครียดเกิดขึ้นกลัวว่าจะเป็นเบาหวานขึ้นตาหรือว่าลงไตหรือว่าจะมีอัมพฤกษ์อัมพาตเกิดขึ้นได้นะคะก็เลยมีความเครียดเกิดขึ้นทีนี้ความเครียดก็เลยไปกระตุ้นให้น้ำตาลในเลือดสูงมากขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดเราออกกำลังกาย ร่างกายเราจะมีการหลั่งสารเอนโดรฟินออกมานะคะซึ่งสารตัวนี้ค่ะจะไปคุมไม่ให้เรามีความเครียดมากเกินไปนะคะน้ำตาลของเราก็จะไม่สูงมากนะคะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะได้ฟังสามเรื่องไปแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะคะสรุปง่ายๆนะคะการทานอาหารเนี่ยไม่ควรงดนะคะไม่ควรงดมื้อใดมื้อหนึ่งเลยทานให้ครบสามมื้อหลักนะคะแล้วก็งดเครื่องดื่มต่างๆนะคะทานได้คือน้ำเปล่าดีที่สุดสำหรับเรานะคะหรือว่าถ้าจะทานผลไม้ควรจะทานผลไม้เป็นลูกนะคะไม่ควรทานเป็นน้ำผลไม้เพราะว่าในผลไม้ทุกอย่างมีน้ำตาลหมดแล้วนะคะให้เราคิดไว้เสมอนะคะหลักของการทานยาก็คือไม่ควรลืมทานยาถ้าลืมปุ๊บนึกขึ้นได้ก็คือให้ทานเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งคือการออกกำลังกายการออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นการที่ช่วยลดระดับน้ำตาลนะคะในเลือดนะคะช่วยเอาน้ำตาลในเลือดเราไปใช้ไปเผาผลาญนะคะเป็นวิธีหนึ่งถ้าท่านทำได้ทั้งสามอย่างนี้นะคะเราคิดว่าท่านอย่างน้อยก็คือต้องควบคุมได้แน่นอนนะคะระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ป้องกันชะลอภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่จะตามมานะคะในคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะถ้าที่เรา พูดไปนะคะถ้าคนไข้ยังไม่ตระหนักหรือว่ายังไม่ได้นำไปปฏิบัติเราก็ถือว่าประโยชน์ก็จะไม่เกิดนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านควรจะนำไปปฏิบัติแล้วก็แล้วก็จะได้รู้ว่าเออถ้าทำแล้วดีเนี่ย มีผลต่อร่างกายเป็นยังไงนะคะอาจจะเป็นเบาหวานอยู่กับเบาหวานอย่างมีความสุขได้ดีขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ